สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ก้อยโปรแรงนะคะ วันนี้มีนัดส่งมอบรถนะคะ ให้กับคุณอ้วน สัมภาษณ์นิดนึงคุณอ้วนเจอก้อยได้ยังไงคะบอกผู้ชมทางบ้านนิดนึง
อ๋อพอดี พี่ชายแนะนำครับ
ค่ะ
พี่ชายซื้อก่อนเลยแนะนำครับ
จ้ะพี่ชายซื้อก่อนก็คือคุณเบสซื้อกับก้อยไปแล้ว1 คันนะคะ แล้วคุณอ้วนมาประสบมาเขาเรียกว่ามาสัมผัสจริง เป็นไงบ้างคะจบจริงตามโปรไหม
ครับ ตาม
จบจริงตามโปรนะคะรถแต่งเป็นไงบ้างตามสเปคไหม
ตามครับ
เอางี้ไฟแนนซ์นานไหมคะกว่าจะรู้เรื่อง
แนะนำ
ไม่นานนะคะไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะคะ มีอะไรจะฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจซื้อรถไหม
ก็แนะนำนะครับที่สุดแล้ว
ค่ะ <laughs> แนะนำพี่ก้อยด้วย <laughs> โอเคค่ะ
ติดต่อเซลล์พี่ก้อยนะครับ
จ้ะเดี๋ยวพี่ก้อยนะคะ แล้วคุณเวฟมีแนะนำไหมเอาเข้ามาใกล้ๆนิดนึงจะได้ได้ยินอ่ะแต่ก็ถือก็ได้ โอเคค่ะ คุณเบสมีอะไรจะบอกไหมคะ
ครับก็สำหรับคนที่หารถใช้นะครับ ก็แนะนำเป็นเครื่องของ
ค่ะ
ISUZU นะครับ
จ้ะ
เรื่องของเซลล์ก็จะเป็นเซลล์พี่ก้อยครับ
เจอพี่ก้อยนะคะขอบคุณมากค่ะนี่ของเป็นแฟนของคุณเบสนะคะ
ผ่านง่ายมาก
มีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ ถ้าคนที่สนใจแล้วก็มาหาพี่ก้อยค่ะ
จ้ะโอเคขอบคุณมากนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปส่งมอบรถให้กับครอบครัวของคุณเบสและคุณอ้วนก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ 9:09ค่ะ